นี้ก็พบศิษยาภิบาลนะครับในเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ขอพระคุณความรักการปกป้อง และอื่นๆอีกมากมายที่มีอยู่เหนือชีวิตของพวกเราทุกคนในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สอง ข้อ สิบสอง ถึงข้อที่ สามสิบหก เมื่อเราพูดถึงบทที่หนึ่ง แล้วก็บทที่สองต้นๆนะครับ ก็พูดถึง ผู้หญิงที่มีบทบาทหรือคุณแม่นะครับต่อลูกชาย ซึ่งเลี้ยงดูลูกชายให้เป็นผู้เผยพระวจนะและเป็นมหาปุโรหิตที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง นะครับของ ชนชาติอิสราเอล ทั้งนี้ก็มาจากชีวิตของนางฮันนาที่มีความรัก สัตย์ซื่อความเชื่อศรัทธาในพระเจ้านะครับ วันนี้เราจะมาพูดใน หัวข้อที่ว่าปุโรหิตและว่าที่ปุโรหิตหมายความว่าอะไร ปุโรหิตคือพวกที่กำลังทำการอยู่ก็คือครอบครัวของเอลีกับลูกของเขา แล้วว่าที่ปุโรหิตคือ หมายถึงซามูเอลที่ยังเป็นเด็ก กำลังถูกเทรน ถูกฝึกฝนภายใต้การดูแลของ นะครับปุโรหิตคือเอลีนะครับ เราจะเห็นชีวิตทั้งสอง หรือการรับใช้ของทั้งสองอันนี้นั้นแตกต่างกันอย่างมาก ทีเดียว ให้เรามาดูนะครับโฮฟนีกับฟีเนอัสซึ่งเป็น ลูกของเอลีมหาปุโรหิต นะครับพระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าชีวิตของเขาเป็นอย่างไรบ้างมีทั้งหมดเราเห็นในที่นี้ทั้งหมดห้าประการ ประการ หนึ่งจุดหนึ่ง เขาเป็นคนอันธพาล หมายถึงเป็นคนนิสัยเกะกะเกเร นะครับ คงจะไปเที่ยว ลุกลาน นะครับ ใช้อำนาจใช้กำลังทะเลาะกับคนต่างๆ สอง หนึ่งจุดสอง ไม่รู้จักพระเจ้า ก็คง แปลกมากทีเดียว เกิดมาเป็นลูกของผู้รับใช้ ซึ่งเป็นมหาปุโรหิต ซึ่งเป็นคนอบรมสั่งสอน เอ่อ เรื่องของพระเจ้าให้กับประชาชน แต่ตัวเองกลับเป็นคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะฉะนั้น เขาคงมีความรู้เรื่องพระเจ้า แต่ชีวิต ของทั้งสอง โฮฟนีกับฟิลิอัส อาจจะไม่มีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระเจ้า นี่เป็นความหมายที่พระคัมภีร์พูดถึงในข้อที่ สิบสอง หลายครั้งเราก็มีความรู้เรื่องพระเจ้า เราเกิดมาในโบสถ์ รู้เรื่อง ถวายร้องเพลง และเข้าใจเรื่องศาสนาพิธีบัพติศมา แต่เราอาจจะไม่มีประสบการณ์กับพระเจ้าก็ได้ นะครับ หนึ่งจุดสาม เขาหมิ่นประมาทเครื่องบูชา ของพระเจ้า เวลาคนประชาชนมาถวายเครื่องบูชาลบล้างบาป เขาหน้าที่ของปุโรหิตนั้นจะต้องให้การช่วยเหลือสนับสนุน แต่ว่าทั้งสองคนกลับใช้อำนาจ นะครับยังไม่ทำการถวายเครื่องบูชาเสร็จเขาก็แย่งชิง แล้วก็ใช้อำนาจ นะครับซึ่งสิ่งนี้นั่นเองเป็นการเข้าทำให้พวกเราเข้าใจว่าทั้งโฮฟนีกับฟีนาอัสไม่เชื่อว่าเรื่องเครื่องบูชา ที่ประชาชนนำมาถวายและเขาเอง นะ ถวายเครื่องบูชานั้นแทนประชาชนนั้นสามารถลบบาปของประชาชนได้นี่เป็นเหตุผลที่พระคัมภีร์พูดถึงว่าเขาหมิ่น ดูหมิ่นนะครับเครื่องบูชาของพระเจ้า แล้วทำให้พระคัมภีร์พูดถึงพระเจ้าได้กล่าวโทษเขาว่าเครื่องบูชาลบล้างบาปทุกอย่างไม่สามารถ ยกโทษให้กับชายทั้งสองคนนี้ ได้ก็เพราะเหตุผลเขาเองไม่เชื่อนั่นเอง ว่าเครื่องบูชานั้น ที่มาถวายบนแท่นสามารถลบล้างบาปของประชาชน หรือของตัวเขา ในปรากฏอยู่ในข้อที่สิบห้าถึงข้อที่สิบเจ็ดใน หนึ่งจุดสี่ นะเขาล่วงประเวณี กับคนที่รับใช้อุทิศตัว ในพระพระวิหารในพระพลา นะครับใน สถานที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าด้วยนะครับ หนึ่งจุดห้า เขาไม่เชื่อฟังคำเตือนของพ่อ พ่อเตือนเขาว่าเขาเองทำผิดต่อมนุษย์ด้วยกันยังพออภัยได้ยังมีการยกโทษแต่ถ้าทำผิดต่อพระเจ้าใครล่ะแต่เขาปรากฏว่าเขาก็ไม่เชื่อฟัง ลูกที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ก็ไม่เชื่อฟังพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน เป็นเรื่องที่เข้าใจกัน นะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเราที่เป็นพ่อแม่เราต้องระวังดูแลเอาใจใส่ เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนลูกของเราให้ดี บุคคลที่สองคือเอลีเป็นมหาปุโรหิต นะ ใน หนึ่งจุดสอง พระคัมภีร์พระเจ้าบอกว่าเขาเหยียบย่ำเครื่องบูชาและของถวายของเรา นั้นครั้งนี้ก็เพราะเขายอมให้ลูกของเขา นะครับถวายเครื่องบูชาในในบนแท่น โดยที่ลูกของเขามีชีวิตที่ไม่ดีแล้วไม่เพียงเท่านั้นลูกของเขายังไม่มีใจ ศรัทธาเชื่อในพระเจ้าและเครื่องบูชานั้นว่าสามารถลบล้างบาปพระคัมภีร์ใช้ถึงว่าการกระทำนั้น นะครับ เป็นการกระทำที่เป็นการเหยียบย่ำดูหมิ่นเครื่องบูชาของถวาย นะครับที่ พระเจ้านะครับ ที่คนประชาชนถวายให้นั้นให้กับ พระเจ้านะครับ แล้ว สองจุดสอง ครับให้เกียรติแก่บุตรเหนือเรา ในข้อที่ยี่สิบเก้า สองจุดสาม บำรุงเลี้ยงกายของตนอ้วนพีเพราะ ถ้าเราอ่านต่อไปเขาเป็นคนที่อ้วน นะครับแล้วเมื่อเขาล้มลงหงายหลังทำให้เขาคอหัก และเสียชีวิตหลังจากที่ทราบข่าวเรื่องหีบถูกยึดไปและ สองจุดสี่ เขาเตือนลูกแต่ไม่ห้ามลูก ถ้าพูดถึงเขามีสิทธิ์ไหม เขามีสิทธิ์ที่จะทำ เขามีสิทธิ์ที่จะถอดลูกของเขา หยุดลูกของเขาในการทำงาน เพราะเนื่องจากลูกของเขาได้กระทำความผิดไม่มากมาย แต่เขาเอง ไม่หยุดลูกเขา เพียงแต่เตือนลูกเขาเท่านั้น คุณพ่อคุณแม่เราต้อง ระมัดระวังในการเลี้ยงดูลูกของเรา ที่เราเองจำเป็นบางครั้งเราจะต้องมีการลงวินัยลูกของเราถ้าลูกของเรา ไม่ทำไมครับ ไม่ เชื่อฟัง แล้วมาดูภาพที่สาม ภาพของผู้หญิง ธรรมดา นะครับ ที่ละที่ ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีใครรู้จักที่ชื่อฮันนา แต่เขาเป็นคนที่มีอิทธิพล อย่างมากที่เลี้ยงดูชายคนหนึ่งที่ชื่อลูกของเขาซามูเอล ที่เขาถวายให้กับพระเจ้าได้มาจากการอธิษฐานเพราะเขาเป็นหมัน แต่หญิงคนนี้ส่งอิทธิพลอย่างมาก สร้างและเตรียมสอนลูกที่ชื่อซามูเอลให้เป็นผู้เผยพระวจนะและปุโรหิตที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของประเทศอิสราเอล ทั้งนี้เพราะว่าเขาเป็นคนที่รักดูแลเอาใจใส่ลูกอยู่ในข้อที่สิบเก้า และ เราก็ได้เห็น นะครับว่าเขาเป็นคนที่มีใจสัตย์ซื่อ รักษาคำสัญญาว่าถวายลูก แล้วพระเจ้าก็อวยพรชีวิตของนางฮานาให้มีลูก ทำไมครับ ชายสามคนหญิงอีกสองคน เพิ่มเป็นทั้งหมดหกคน เราลองคิดดูนะครับ จากคนที่เป็นหมัน คนที่ทำไมครับ คนที่ไม่สามารถมีลูกได้ แต่พระเจ้าอวยพร ฮะถ้าฮันนา ถ้าเราเป็นเหมือนฮันนา นะที่ สัตย์ซื่อถวายให้กับพระเจ้าก่อน และพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของเรา และเราควรจะเป็นแม่เหมือนฮันนาที่ดูแลอบรมเอาใจใส่รักลูกของตนเอง สี่ครับ บุคคลที่สี่ก็คือซามูเอล ก็เราจะเห็นว่าเขาปฏิบัติพระยาเวห์เติบโตขึ้นทางด้านจิตวิญญาณ เติบโตขึ้นทางด้านร่างกาย แล้วพระเจ้าก็ยอมรับเขา สังคมก็ยอมรับเขา รู้ว่า เขาเป็นคนรับใช้ของพระเจ้า และพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย ชีวิตนะครับของ คนที่เราจะรับใช้ เราจะต้องไม่เพียงแต่เป็นที่ยอมรับ นะครับ ในสายพระเนตรของพระเจ้า จะต้องเป็นที่ยอมรับในสายตาของสังคม นะที่เราปฏิบัติด้วย แล้วชีวิตของคนที่รับใช้พระเจ้าจะต้องเป็นชีวิตที่เติบโตขึ้น มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า มีความเชื่อในพระเจ้าเหมือนอย่างซามูเอล ขอพระเจ้าอวยพรและอยู่กับพวกเราทุกคน